ในวันที่ไม่มีโอทีออกตีห้า สภาพ ฝนดันมาตก <laughs> ปกติไม่ออกตีห้านี่ฝนไม่ตกนะ พอออกตีห้าฝนตกค่ะ เออ ดีเนาะ สภาพ ดูสภาพ นึกว่าแอบออกคนเดียวยังมาออกอีก อุตส่าห์แอบมานะนี่ นี่คือโรงจอดรถโรงงานเรา รถมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ภาพตอนออกกะตีห้าค่ะ ฝนตกค่ะ ขอร้อง <laughs> อืม ตอนไม่ออก เออ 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 ถนนลื่น โอ้ยเนาะ ผู้ใดบักท็อปเตี่ย ท็อปบ่ ท็อปเหรอ โอ้ย บักปึก เงือดไหล อืม ในวันที่ฝนตกแล้วก็ออกตีห้า <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว